ปปงแถลงผลการยึดและอายัดทรัพย์สินคดีที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและการค้ามนุษย์มูลค่าหลายล้านบาทค่ะขณะเดียวกันนะคะกำลังตรวจสอบการซื้อขายที่ดินซึ่งเกี่ยวข้องกับคดียักยอกทรัพย์ของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์ ร้อยตำรวจเอกหญิงสุวณีแสวงผลรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงแถลงผลการประชุมคณะอนุกรรมการธุรกรรมครั้งที่สี่ว่าปปงได้ยึดทรัพย์สินของนายเชียงบุญทิมากับพวกในความผิดเกี่ยวกับการยึดถือและครอบครองทรัพยากรธรรมชาติในลักษณะการค้าหรือแสวงหาผลประโยชน์จากธรรมชาติโดยมิชอบในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญมูลค่ากว่าสี่ล้านบาทนอกจากนี้ยังยึดและอายัดทรัพย์สินของนายเสกสรรศรีสันกับพวกรวมสิบสามคนซึ่งลักลอบค้าไม้พยุงตามแนวชายแดนรวมมูลค่ากว่าแปดล้านบาทส่วนคดีเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งตำรวจภูธรหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชได้จับกุมนายพดุงศักดิ์บุญพินิจและนายสุทธิพงษ์ช่วยพัฒน์ในข้อหาลักลอบนำแรงงานเมียนมาเข้ามาในประเทศจากการตรวจสอบทรัพย์สินพบเงินฝากบัญชีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทสำหรับกรณีนายสุภชัยศรีสุภอักษรอดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์หนึ่งในผู้ต้องหาคนสำคัญในคดียักยอกทรัพย์ของสหกรณ์ซึ่งขายที่ดินให้แก่นางสาวอลิสาอัศวโภคินลูกสาวของนายอนันต์อัศวโภคินเจ้าของธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นั้นขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบรายละเอียดของทรัพย์สินและเส้นทางการเงินโดยประสานการทำงานร่วมกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ
สำนักงาน